นะ
อันนั้นมันต้องไปบ่ได้ซ่อมว่าจะลุย
คนมาอยู่พี่
มันจักรยาน
เออหกสิบ
หกสีถึงว่ากันห้าเซนเบาหัว
หกสิบเหรียญ
อืม
มันตัดครึ่งราคาแล้วมันผมที่ให้
โน่ ตัดแล้วคนเอามันเงินนะยันเขาให้ให้เอาอยู่ท่านนี้ไล่
ยันยันเฮียหลุมพัด
ให้ลมพัดไปตายแล้วเขาเต็งให้อยู่ว่ะ
ยันคน โมคือไทยนั้นเขามัน
เอ้ย ว่าไป
ลอยได้
มีเงินโตเว้ย
มามาเพียละครึ่งนึงเนาะ
ตัดไปเลยเรามาหกสิบก็ตัดให้เราหกเรามาห้าสิบก็ตัดห้าสิบ จงไว้สิบบาทนะ ให้เรามามื้อหน้าก็จ่ายแล้วก็ตัดโต
แค่นั้นสิ
เออ ถ้ามารถมีเงินมาให้รถ
บุครบแล้ววันนี้
มายี่สิบก็ตัดยี่สิบ
มาบ่ครบเวลก็เพิ่นไปนั่งพูดเขาแต่อิ่มเพิ่นเขาถามหาสั่งตัดผม เข้าไปเอิ้นอย่างดีแล้วไปนั่งรอบคุณสั่นที่เขาแล้วแล้วบ่มาบ่บ่สนใจแล้วว่า
มันครบไปอย่างนึงเลยน่าจะบ้านน้องยำใจ
ลงไปล้างต่อไปสั่นที่เขาต่อสั่นฮอดต่อ
ต้องมาให้มันครบ
เลยแต่แตกตายเนาะเนาะ เพราะว่าอย่าไปค่ายอยู่เนาะ
โอ้ย
รู้ว่าเดี๋ยว
จะที่แห่งไหนเนี่ยเปลี่ยนที่ทางมันบ่ปานใด
เฮ็ดไปได้นะไอ้
ที่ไปค่ายเลขเลยนะ
ที่ไปขายนกขายเพีย
ว้ายน้องขายไปท้ายซ้ำ
ยอดเนี่ย อยาก
เอาตัวบลู
เห็นอีโลห่างซ้ำนี่เนาะ
เอาตัวบลูนเข้าไป
นั่นหาพี่พี่พี่
ท้ายพี่ไป
ไปแล้วขี่ยังขี่จักรยาน
ขันจักรยาน
พูดนะน้องขายซ้ำเนาะ
จะคนยังส้มสายขี่ยังมั้งนะ
ที่ไปน้ำมักส้มนั้น
เนี่ย
คนยังส้มสายขี่ยังขี่มอเตอร์ไซค์
ใส่ขี่มอเตอร์ไซค์มันเนาะ
ไม่ไปขี่จักรยานมันพัง ขายเลย
โล
เขามีพ่วงไข่บ่เขาชี้พ่วงไข่อยู่บ่
สบายอยู่นะ โบราณ
ขายแล้วว่ามันส่วนอ้ายไปเพีย
เปิดการให้เขารับผิดชอบเอามารับผิดชอบซอยกูเรื่องว่ามันสุดท้าย โอ้ใจ
ลงไปปองเหงาจะไปลงไร
เบิดอยู่หรอเพราะว่า คนใหญ่ไอ้แกก็เบิดก่อนมืออก
โอ้มันเจ็บไว้
ลงเลขให้ลงเลขระวัง สามสี่ร้อยนี่ก็
อันนี้ให้ลงให้สี่ร้อยเนาะ
สี่ร้อยก็
ร้อย
เขาเบิดแล้วเขาก็มา จอดเรียราดเลยเขาไปจอดให้เขามันนะ
เป็นหมื่นเนาะเงินเป็นหมื่นเลยนะ
ผมของเฮาไปได้ได้มายัง
มันคือการกันได้แล้วนะ ค่ะ
ฮะ
มันที่การกันได้แล้ว
เออก็ได้เนาะ
ก็ดีดี ลงเอาลงทุนไว้เอาทุน
ยังมันได้ไปเอาออกมาเดี๋ยวนี้เขาอยู่ไปเอาเอาออกเอาออกอะไรมันเนี่ยมือวันเสาร์ซ้ำ อ่าบุ้มนี่
เออ
หวานนี่ก็ไม่ได้แวบไป
หวานบอกหวานบ่ไปเอาเนาะ
เมื่อไหร่ก็ได้
มื้ออื่นกับวันที่มื้อนี้วันเสาร์ ค่อยไปเมื่อใด
ไปซื้อเลขถามเขาอีเพิ่นมันยังบ่ฮู้
นี่คอยอายไปค่ายยากก็โพดแล้วโพดถึงอกอ้าเราไปค่ายยังมึงอะ นั่นมึงเฮ็ดไอ้ อายมันก็ได้ ตะกี้ผมข้ามไปหักหญ้าแล้ว ค่ายยากโพดสูงมันโพดอกอ้าเราไปข้ามกัน แดงแล้ว
เพราะว่าบุรี
ดีมันแดง
ก็บดปีนี้ดีอย่างน้องคุณตลอด
เออ
เลี้ยงน้อง
เอ้ย ไปเสียงแน่นอน
โอ้ก็บดอะไร เลี้ยงอย่างเลี้ยงอย่าง
คุยนั้นไปยอดเฉลี่ย
อย่าลืมตัดคนดังเนี่ยนะลุงไม่
ตัดโอ
มันจะหนาไหน
อืม
ใช้เบ็ดหรือไปยังก่อนนะมีเอา
เฮ็ดโจกอียูทูบบ่
อยู่เนาะ
มีเอากล้วยให้มันนะ
บ่ขึ้น ไม่ถึงเลยอะ
ไปยังมา บ่ได้เอาไว้
ไปส่งเมีย
เมาจะได้เหลือ
พาลูก
เนี่ย
ข้อบ่แม่นเมีย
ไปแต่งหน้า
แต่ว่ามันกีฬานั่นมัน
ข้อบ่ลูก
บ่แย่หรอก
มันขบวน
บ่เงี้ยแหน่บ่ทันไปได้เฮ็ดโจกโจก
กีฬาซี่เขาดิ
บ่ข่อยใหญ่บ่อยู่มึง
ใหม่ๆนั่นแหละ
เต็มหัวมันนะหัวนะ
ยัง
ไปยัง
เต็มขบวนหรอ
เตะวัดนี่นะกระบอกเป็นชาติก็ไปยืน
เราไปเตะกัน
คัดล่างไปคัดล่างมาอยู่ห้องกันละเมื่อวานนะ
เราจะไปเต็มเขาเจ็บกับตัวตัวนึง
โอ้ยอายใส่บาตรประตูแล้วหรือบ่
ต้องกินไข่หมู
บ่ได้ใส่ กำลังงั้นยังก็อัน
ไปเบิ่งให้น้องเด้
ใส่อันนี้ ขีดอันนี้อยู่
เบิ่งย่างถ่ายรูปให้ตรงเบอร์
บ่แม่นเบิ่งเอาไปเฮ็ดหยัง ก็ได้วางบ่หันวางเที่ยกำลัง
ได้ยิน ได้ยินบ่เลยตาตุน
หืม
อย่าให้ลุงไม้ตัดคนดังเงี้ยเรามีผลงานแล้วก็
บ่ได้ตัดอีลูกเขาคนดังบ่ได้ตัด
เนี่ย เนี่ยเอาไงเนี่ย
ตัดผมแล้วโกนนวดกดเขาแล้วมันเนียนขึ้น
เออบัดเดียวงาม
คนดังคนกระเดวตัดให้บุรามันดึกเอิบใส่เลียนยาม
เอ้ยปั้นด้วยตัวเนี่ย ก็จำปั้นแนว
อย่าให้เราเบิดนี่คนดังอ่ะ
โอ้ได้ตีกันพร้อมบ้านด้วย
ได้ตีกันผมบ้านนะเว้ยตีสร้างนะเว้ยเขา
เอ้า มันบ่มันเข้าลึกเว้ย
เลียดสะออกหน่อย้
เอ ยก็ได้ตีกันเว้ยสร้างนะ
ตัดคนดังให้เพื่อ
หาเรื่องหยับดังเขานี่ก็น่า
ตีแล้ว
เออตั้งให้ลุงเอ็ดนะยำปูดังเอ็ดนะ ตัด
เอ๊ะนี่บ่ต้องยำหมูดังโดดทากรถนะท่าแต่ที่รักสันก็ลง ที่อย่างบุรุษลุ
คือตีแล้วสร้างนะ
ต่อ ต่อมาต่อมาหกหกสิบวะนะ ต่อมาเจ็ดสิบไว้ขนหุ้นนะโนเบียร์ไว้
ค่านี้อยู่ในนั้น
คันคายอยู่เนี่ย
น้ำบ่ท่วมดัง
น้ำท่วมดังนะ
เอ้ยห้องอยู่หอปันหันวีบุกไปได้บุกไปบ่ได้บ่แล้ว
เออ
มันบ่ได้ห้องแต่ในเมียงเอ๊ะบ้านเขาบางยาขี่รถไปว้าย
มาค่ายพี่จักปีแล้ววะ
น้ำ
ได้หกเจ็ดปีแต่แต่ออกจากกันพวกเนี้ย
ที่
แต่แต่ชลบุรีวะ แต่เจ้าไปตัวมาหลังขมิ้นอยู่ป่ามันพวกเนี้ย
อืม เขาบอกเขาไปเขาบอกเขาปลูกเขาบอกเขานะ
ไปตัวอยู่ไหน
อืม
ผมเขานะ
ไปตัววัดตัวอันอยู่เลย
เขาบอกเขาไปสุราษฎร์มาเขาปะ
นี่บ่
ไปเมื่อวานเนี่ยไปใส่ใส่โรงแรมอยู่ นั้น
ใส่โจ้ไปถึงแล้วนะ ไปไปเที่ยวไล่จังหวัดอย่างนั้นมันเนาะ
ขับรถลงไปพันกว่ากิโลอ่ะ โอ้ฮอด
ชลบุรีดีอยู่เป็นเป็นค่ายบรรยากาศอยู่บ้านตูเว้ย
ฮอดบ่ได้